มุมมองแห่งรักวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านล็อกโฮมซอยทองหล่อ สิบแปด กันนะคะ เราจะมาดูเทคนิคในเรื่องของการที่จะทำยังไงนะคะ เป็นเคล็ดลับให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ทำให้ความรักเนี่ยยังอยู่ต่อไปได้เสมอนะคะ เรามีแขกรับเชิญสองท่านค่ะ ท่านหนึ่งฟิตร่างกายไปเป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนจอมพลังค่ะ คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ส่วนท่านที่สองเป็นเภสัชกรนะคะ จะมาแนะนำเทคนิคต่างๆ ในเรื่องการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพความรักและก็สุขภาพของเซ็กส์ให้กระชุ่มกระชวยนะคะ คุณเภสัชกรธนวัฒน์ว่องวรธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไทยนะคะแล้วก็เภสัชกรธนวัฒน์นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
คุณไทยตอนนี้เป็นพ่อลูกอ่อน
ครับตอนนี้อ่อนมากเลยครับ
นะคะ อ่อนมาก
ครับ
<laughs> อะไรคะ
ทั้งลูกทั้งพ่อฮะ
ทั้งพ่อทั้งลูก ตอนนี้กี่อายุเท่าไหร่แล้วคะลูกสองคน
อ่าวันวันนี้นะครับ
วันนี้นะคะ
ครบเก้าเดือนพอดีครับ
โอ
เก้าเดือนพ้อดีเลยครับ
ก็ยังเรียกว่าเก้าเดือนที่ผ่านมานี่เหนื่อยหนัก
โอ้โหครับสุดๆเลยครับ แต่ก็มีความสุขครับ มันเป็นความสุข
สำหรับท่านที่ไม่ได้ตามข่าวนะคะ แฝด
ใช่ครับ ผู้หญิงครับ
สองคนเลยนะคะ
น้องใบตองกับน้องใบเตยครับ
น้องใบตองกับน้องใบเตยกลางคืนได้นอนไหมคะ พ่อลูกอ่อนเนี่ยค่ะ
กลางกลางคืนนี่คือโปรแกรมผมเลยนะครับ ประมาณสัก
ค่ะ
เที่ยงคืน ก็จะปลุกเขามาให้ดื่มนม
อืม
กินนมเสร็จเรียบร้อยครับตีสอง
ค่ะ อืม
ก็ไปดูความเรียบร้อยของเขานอนห่มผ้านอนอะไรไหมอะไรไหมอ่ะเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ตีสี่ครึ่งต้องปลุกลูกสาวคนโตรถโรงเรียนจะมารับตีห้าต้องมาทำกับข้งกับข้าวอุ่นกับข้งกับข้าวอะไรให้เขาเสร็จเรียบร้อยตีห้ากว่าๆตีห้าครึ่งรถมารับเสร็จปุ๊บรถมารับไปปุ๊บผมก็ขึ้นไปนอนต่อ
อืม อืม
สักนิดนึงแปดโมงก็ตื่นนะครับเป็นกิจวัตรประจำวัน
ฟังแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันของพ่อลูกอ่อน มีโอกาสได้ดูแลความฟิตของร่างกายบ้างไหมคะ ช่วงนี้
ก็บอกเลยฮะทั้งลูกอ่อนทั้งตัวนี่ต้องอ่อนหมดแล้วครับ <laughs> เมื่อก่อนเคยแข็งแรงเคยบึกบึนแต่นี่ใส่เสื้อโอ้ยยังกับเกย์นะฮะ
<laughs> เนื้อนุ่มหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะ
แต่ก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะครับผมก็แอบแอบบ้างเวลาเข้าห้องน้ำคือแอบแอบไปซิทอัพบ้างแอบแอบวิดพื้นบ้างอะไรบ้างเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ
ให้ไม่ให้ร่างกายมันแบบฉุหรือว่าไม่ให้คือให้มันให้มันมีความแข็งอยู่นิดนิดนิดนึงไม่ให้มันอ้วนนะครับต้อง
อืมครับ
แต่ว่า
แอบแอบเอา
พอฟัง schedule ของคุณลูกนะคะ ตีสองตีสี่อะไร โอ้โห schedule แน่นอนมาก แล้ว schedule ก่อนมีลูกกับคุณภรรยานี่มีแทรกอยู่ตรงไหนได้บ้างไหมคะเนี่ย
คือผมอยากจะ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 บอกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามองตาแล้วรู้กันนะครับ
อืม
คือผมเข้าใจเขานะฮะว่าเขาเนี่ยทำงานเหนื่อยพอกลับมามาในห้องเสร็จเรียบร้อยเขาก็
อือฮึ ค่ะ
<laughs> คือเราก็อยากจะให้ให้ความสุขเขาอะนะครับ
อ่าฮะ
แต่ความสุขที่เราจะได้อยู่เป็นเป็นคู่สามีภรรยาเนี่ยผมรู้และเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้อยู่แค่เซ็กส์อย่างเดียว
อืม
มันคือความสุข
อืม
จากสิ่งรอบข้าง
อือฮึ
จากที่เรามอบให้กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นลูก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นคนรักที่เราเข้าใจกัน ผมคิดว่าการที่เราจะมีเซ็กซ์กันเนี่ยไม่ต้องไปเค้น ไม่ต้องไปเค้นอารมณ์ไม่ต้องไปพอแบบเฮ้ยเราต้องทำหน้าที่สามีของเราไปปลุกเขาขึ้นมา
อา ค่ะ
โอ้ คือคือเค้นเนี่ยเราคือบางบางครั้งเขาอาจอารมณ์นั้นเขาอาจจะไม่มีก็ได้
ค่ะ
อาจจะไม่ชอบ
อืม อืม
มันก็เลยทำไปฝืนใจ แต่เขาก็เกรงใจเราเหมือนว่าเราคือเราต้องการอ่ะอย่างนี้คือผมไม่เอาอย่างนั้น
ค่ะ
ผมเอาเฉพาะว่าเราพร้อมเมื่อไหร่ที่เราพร้อมที่จะมอบความสุขให้แก่กัน
ตามองตาเมื่อไหร่ รู้ใจกันเมื่อไหร่
ใช่ มอบความสุขให้แก่กันนี่คือมันเป็นจุดดีมากกว่าที่มัน
อืม ค่ะ
ทำให้ความสัมพันธ์เป็นคู่สามีภรรยาที่มันคิดว่ามันจะแนบแน่นแล้วก็มีความสุขมากดีกว่า
คุณไทด์เนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าเป็น เป็น เป็นตัวอย่างให้เราเห็นเลยว่าพอขึ้นวัยช่วงหนึ่งเนี่ยมีครอบครัว
อืม
มีภาระ มีความรับผิดชอบ
อือฮึ
เยอะหลายอย่างนะคะ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่ว่าก็ตั้งใจอยากจะดูแล แต่บางทีมันก็ภาระงานอะไร
อืม
ครับ
ต่างๆก็มากมาย ตรงนี้มีข้อแนะนำเรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลตัวเองบ้างไหมคะ
อืม นั่นน่ะสิครับ
อย่างคุณไทด์นี่ทำงานค่อนข้างหนักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องรับผิดชอบครอบครัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
โอ้โฮ อันนี้ครับ
นะครับรวมทั้งการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
อยากจะแนะนำคุณไทด์ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเป็นไปได้สัปดาห์ละ สามสี่ ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
และโดยเฉพาะการพักผ่อนนะครับ
แบบไหนอะครับ อาจจะ
อ่าการออกกำลังกายก็อาจจะเป็นการวิ่งก็ได้นะครับ
อาจจะบอกอา
จ็อกกิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้
ครับ แต่การที่ แซบ ๆ กันเนี่ย คือไม่ได้การออกกำลังกายใช่ไหม
อ่า อันนั้นเป็น
อะไรคะไอเซฟ
แซบๆนี่หมายความว่ายังไงครับ
คุณธนวัฒน์บอก
<laughs> ไม่ได้
นะครับ
งง
ออกกำลังกายใช่ไหมอย่างงั้น
ครับ ก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายแค่ชั่วคราวนะครับ
ชั่วคราวนะครับ
ครับผม แต่การออกกำลังกายให้ดีเนี่ยควรจะให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายได้ออกกำลังนะครับให้หัวใจมีการสูบฉีดโลหิตครับ
ต้องเคลื่อนไหวนะครับ ต้องมีเหงื่อออกมาเยอะๆอ๋อ
มีเหงื่อออกครับ ตรงนั้นจะเป็นผลดีนะครับ แล้วก็
ครับ
ในเรื่องการพักผ่อนเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ควรจะพักผ่อนไม่เกิน
อย่างอายุอย่างเราเนี่ยประมาณได้สัก
แนะนำยังไงบ้างคะเรื่องพักผ่อน
สักกี่ชั่วโมงครับที่ที่ว่า
อย่างน้อยน่าจะสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงครับ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะว่าไม่ควรนอนเกินประมาณ ห้าทุ่ม
เอาอะไรมาพูดครับหกเจ็ด
ครับ <chuckles>
ชั่วโมง ผมนี่ได้ สี่ ชั่วโมงนี่ก็แบบว่าโอ้โฮ
นี่เรียกว่าวันนั้นดีใจแล้วใช่ไหมคะ
แฟนผมยังพูดเลย "พี่ ร่างกายพี่ทำด้วยอะไร
อืม
อืม
" บางทีผมไม่ได้นอนเลยนะ
ครับ
อือฮึ
ไม่ได้นอนแบบ
อืม
แต่มันก็คือ คือว่าตอนนี้ช่วงนี้ยังแข็งแรง ยังยัง ยังทนได้อยู่นะครับ
อืมครับ
แต่อาจจะอายุเลยไปกว่านี้อาจจะแบบ อาจจะไม่ไหว
อาจจะ
จะมี
ก็ได้
มีผล
ผลอะไรไหม
ใช่
ครับผม
คะเรื่องการพักผ่อนจริงๆแนะนำยังไงคะว่าถ้าให้ดี
อ่าอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยควรนอนไม่เกิน ห้าทุ่มนะครับ เพราะว่าช่วงที่เรานอนหลับสนิทเนี่ยจะมีฮอร์โมน Growth Hormone นี่ออกมาช่วงตีหนึ่งตีสอง
โอ้โฮไม่เกินห้าทุ่มได้ไงครับ ผมต้องรายงานช่อง สาม เนี่ย ช่อง สาม ตีหนึ่ง
อืม
กว่าจะมา
อ๋อใช่ใช่ข่าวภาคหนึ่ง
ตีสอง กว่าจะมาช ข ข่าวเช้าวันใหม่เนี่ย
อืม
อ่าฮะ
ทำให้ผมนอนดึกเลย
อืม
ค่ะ
แต่ผมก็ยินดีนะครับ
<chuckles>
<laughs> ยินดีครับ ยินดีที่จะรับใช้
ครับ
ค่ะทีนี้นอกจากเรื่องออกกำลังกายเรื่องพักผ่อนมีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่อย่างที่ว่า
ใช่ครับ เออส
อืมครับ
ใช้ชีวิตแบบ อื้อฮือเต็มที่อย่างนี้เลยอะค่ะ
ครับ อย่างคุณไททำงานค่อนข้างหนักนะครับ
ครับ
การพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสได้รับประทานพวกอาหารเสริมนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น
เออไอ้ตัวเนี้ยผมสนใจ ผมเริ่มสนใจแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้สนใจเรื่องไอ้ตัวยาหรืออาหารสงอาหารเสริมอะไร
ค่ะ
อืมครับ
อย่างนี้เลยนะ ผมคิดว่าร่างกายผมเนี่ยคือมั่นใจตัวเองว่าผมไม่ได้ไอ้รับประทานสิ่งพวกนี้เพื่อจะทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยมันมีความฮึกเหิมหรือมีภาวะว่าเรากินยาแล้วมันต้องแข็งแรงหรือว่ามันต้องดูดีอะไรเงี้ยคือ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
ผมไม่เคยนึกถึงใฝ่ฝันไอ้ตัวนี้เลยนะเห็นเขาพูดกันเอามาขงมาขายกันนะเอ้ยเอามาเสริมนะไอ้พวกอะไรเอามาจากใต้มหาสมุทรบ้างอะไรบ้างนะเป็นสาหร่งสาหร่ายเนี่ย
อืมครับ อืม อือฮึ
ค่ะ
ผมไม่เคยเลยนะแต่นี่ผมรู้สึกว่าเออพอมีครอบครัวพอมีลูกขึ้นมาแล้วเราไม่ได้พักผ่อนรู้สึกว่าร่างกายเรามันถดถอยลงมาเยอะเลยนะ
ครับ อืม อืม ครับ
ผมก็เลยมานึกถึงตัวเนี้ย
มันมีหลักไหมคะ สมมุติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณไทยเริ่ม
ครับ
อ่า
สนใจแล้ว แต่พอเราคิดถึงเรื่องอาหารเสริมอะไรบ้างที่เราควรจะดู
อืม ครับ
หรือควรจะคำนึงถึงในการใช้เนี่ยค่ะ
อา ครับจริง ๆ อาหารเสริมในท้องตลาดนี้ก็มีด้วยกันหลายตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ละชนิดนี่ก็จะบอกว่ามีสรรพคุณสามารถจะรักษาอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็มีการโฆษณานะครับ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ควรจะมีบทวิจัยรองรับนะครับอย่างตอนนี้มีบทวิจัยของสถาบันฮอฟฟาร์นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ได้ทำการวิจัยนะครับสารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสต้นตำรับนะครับ และ แอล-อาร์จินีน นะครับจะช่วยในเรื่องของบำรุงทั้งสุขภาพทางร่างกายและสุขภาพทางเพศด้วยนะครับ
อืม
ในเรื่องของหลอดเลือดสมองแล้วก็หัวใจ
โอ้ย มาถูกทางครับ
นะครับ อืม
ไอ้เปลือกสนฝรั่งเศสนี่มันเป็นยังไงคะสำหรับบางท่านอาจจะจริงๆเราคุ้นหูเคยได้ยินส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะเป็นผู้หญิงใช้พูดถึงเรื่องฝ้าถึงเรื่องอะไรใช่ไหมคะถ้าพูดถึงเรื่องเปลือกสน
อืม ครับ ครับ
เอาต่อครับอาจารย์
ตัวมันเองจริงๆมันเป็นยังไงคะนี่สนใจแล้วค่ะ
อืม ครับ
เอามา
สำหรับ
จริงๆเปลือกสน
ต่อ
ผู้ชายเนี่ยค่ะ
ฝรั่งเศสเนี่ยครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะนำมาใช้ในเรื่องของการรักษาฝ้านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ในคุณสมบัติของเปลือกสนฝรั่งเศสต้นตำรับเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดด้วยนะครับ โดยเฉพาะหลอดเลือดบริเวณนั้นนะครับ
อืม
หรือน้องชายของคุณผู้ชาย
ครับ
นะครับ อีกทั้งยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ผมมีแต่พี่ชายคุณท็อปนะฮะไม่มีน้องชาย
นะครับ ครับ อาจจะเป็น เอ่อ
อ๋อ
คุณชาย อ่า ครับ คุณชาย คุณชาย คุณชายอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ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 
คุณชายอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดบริเวณนั้นได้
ค่ะ
อ๋อทำให้มีการที่แบบว่าอ่าสมาแคสขึ้นมาใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ อ่า ครับผมมีความแข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตื่นตัวตลอดเวลา
ไปอธิบายเรื่องกลไกการทำงานในเชิงเรื่องการแข็งตัวหรืออะไรได้ยังไงคะ
อืมครับ ก็ปกตินะครับ เมื่อร่างกายหรือว่าของผู้ชายนะครับ เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะครับ จากทางสายตานะครับ หรือว่าจากการสัมผัสหรือการ
อ่า
ค่ะ
จินตนาการนะครับสมองก็จะสั่งงานไปที่บริเวณนั้น
ครับ
ให้เกิดการแข็งตัวนะครับ
อ่าครับ
ทีนี้การแข็งตัวเนี่ย
เลือดต่างๆก็ต้องเข้าไปฉีดใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับต้องมีการขยายตัวของหลอดเลือดบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือดจะไปเกิดเป็นการคั่งนะครับ เกิดการขยายตัวด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ย สารที่เราจะรับประทานเข้าไปเนี่ย ควรจะมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีผลงานวิจัยรองรับนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยอย่างสารเปลือกสน ฝรั่งเศสต้นตำรับและ แอล อาร์จินีน นะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีอันตรายแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
อย่างนี้เราจะรับประทานเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราเราเรารับประทานเนี่ยเริ่ม มีระยะเวลาการรับประทานไหมครับ
ครับก็
หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ระยะเวลาการรับประทานนะครับโดยปกติเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะว่าเป็นการฟื้นฟูอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ประมาณฮะ
นะครับก็ถ้าดูในเรื่องของงานวิจัยนะครับ
ต่อเนื่องกัน ครับ
ของสถาบันฮอลฟากนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เป็นงานวิจัยในวารสารทางวงการแพทย์นะครับก็คงใช้ระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงหก สัปดาห์
อืม
นะครับในคนที่อายุ
โอ้ย
อ๋อก็
ยี่สิบห้า ปีถึงสี่สิบห้าปี
เดือนเดือนครึ่ง
แค่นั้นเองเนาะ
ครับผม
นะคะ แล้วมันจะเหมือนหรือต่างจากยายังไงคะ ถ้าเราเทียบกันว่าอันนี้เป็นอาหารเสริม แล้วถ้าเปรียบเทียบกันกับการใช้ยามันเหมือนหรือมัน มันต่างกันยังไงคะ
อืม ครับ
ก็ในปัจจุบันนะครับถ้ามองในเรื่องของกลุ่มยานะครับจะมีกลุ่มยาที่ใช้ในเรื่องของเฉพาะกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเป็นกลุ่มยาพวกไฟอัลฟานะครับ phosphodiesterase type five นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองเรื่องของผลข้างเคียงก็จะมีผลข้างเคียงเรื่องของการปวดศีรษะนะครับเรื่องของตาฝ้าเห็นแสงสีฟ้าสีเขียวนะครับหรือมีการหน้ามืดนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ ทานยามากๆเนี่ยครับ
ครับ
กระดูกพวกกระดูกข้ออะไรต่างๆนี่มีมีส่วนไหมฮะ
ถ้าเป็นยากลุ่มนี้จะไม่มีผลต่อกระดูกนะครับแต่จะมีผลในเรื่องของหลอดเลือดและอีกกรณีที่คนเป็นโรคหัวใจนะครับแล้วก็มีการรับประทานพวกกลุ่มไนเตรตพวกยาอมใต้ลิ้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อห้ามใช้นะครับเพราะอาจจะ
ทำให้ อ๋อเหรอครับ ครับ
ค่ะใช่
ทำให้เสียชีวิตได้หรือคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ
ลงหนังสือพิมพ์บ่อยมาก
นะครับการรับประทานยากลุ่มบางกลุ่มที่เป็นยารักษาอย่างพวก alpha blocker เนี่ยก็เป็นข้อควรระวัง
ครับ
นะครับดังนั้นการรับประทานยาในกลุ่มนี้เนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร
เดี๋ยว
มีข้อแนะนำอะไร
ผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดผมจะมีลูกอีก โอเคไหมฮะเพราะว่าลูกผมตอนนี้เก้าเดือนแล้วทิ้งไว้เก้าเดือนมีต่อได้เลยไหมครับหรือว่า
อ๋อ มีต่อได้เลยครับเพราะว่าคุณไทยนี่สุขภาพยังแข็งแรง
ครับ
อืม
นะครับทีนี้การที่มีลูกเนี่ยก็อยู่ที่สุขภาพของภรรยาด้วยนะครับถ้าสุขภาพทั้งสามีและภรรยาแข็งแรงเนี่ย
ครับ
อืม
ก็สามารถจะมีลูกได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเกิดผมอยากได้ผู้ชายต้องทำไงครับทราบไหมครับ
ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตอบตอนช่วงหลังรายการแล้วกันนะครับ
แหม คำ
โอเคครับได้ครับ
<laughs> คำถามยอดฮิต <laughs> นะคะ นอกจากเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะ อาหารเสริมที่เข้ามาช่วยเนี่ย เรื่องความเป็นต้นตำรับแล้ว มีอะไรที่ต้องดูหรือ หรือว่าต้อง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ ในเรื่องการเลือกใช้อะค่ะ
ครับนอกนอกจากยาที่ใช้ในเรื่องของการรักษาภาวะดังกล่าวแล้วนะครับ
ค่ะ
วิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
นะครับแต่การพิจารณานี้ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของอายุของผู้บริโภคด้วยนะครับถ้าคนที่มีอายุค่อนข้างมากเนี่ยนะครับการจะรับประทานเนี่ยเนื่องจากว่าคนผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคประจำตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจความดันเบาหวานนะครับการรับประทานยาเนี่ยก็คงจะอยู่ในความควบคุมของแพทย์และเภสัชกรนะครับแต่ถ้าเป็นอาหารเสริมนะครับการจะช่วยลดภาวะดังกล่าวเนี่ยก็ควรจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
นะครับซึ่งอาหารเสริมเนี่ยเปลือกสารเปลือกสนฝรั่งเศสต้นตำรับและ แอล อาร์จินีน เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผนังหลอดเลือดอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับจึงมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงในผู้สูงอายุนะครับที่เป็นโรคหัวใจความดันหรือแม้แต่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทานไปแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรใช่ไหมครับมีแต่ให้ประโยชน์
นะครับตัวนี้จะไม่มีไม่มีผลข้างเคียงครับนะครับจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
อืม นี่ทานติดต่อกันได้นานถึงขนาดไหนครับถึงให้หยุดทาน
นะ จากงานวิจัยนะครับที่ตีพิมพ์ในวงการแพทย์นะครับในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า
ครับ
สี่สิบห้า ปีนะครับก็รับประทานติดต่อกันได้ ห้า เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
อ๋อ ครับ
ได้ข้อมูลในเรื่องการดูแล
ครับ
สุขภาพนะคะโดยเฉพาะคนวัยที่มีภาระเรื่องความรับผิดชอบมากๆเห็นทราบว่า คุณเภสัชกรธวัฒน์เตรียมมาให้คุณไทย
อืมครับ
ด้วยใช่ไหมคะเห็นสนใจอย่างมากใช่ไหมคะ
อืม
โอ้พูดเป็นเล่นเป็นนะ
ครับเพราะว่าทราบว่าคุณไทยเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทางร่างกายและก็สุขภาพทางเพศมาก
ค่ะ
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆ
นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้คุณไทยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหโอ้โหจริงๆเหรอครับเนี่ย ตายแล้ว
นะครับนี่ก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับให้คุณไทยนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอให้ได้คืนมาสักแสนเท่านะครับ
นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คืนกลับมานะคะวันนี้เราก็มาเรียนรู้เทคนิคนะคะวิธีที่จะดูแลสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งนะคะจริงๆเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราคุยกันในรายการเสมอว่าสุขภาพเนี่ยถ้าเราดูแลตั้งแต่ต้นดูแลให้ดีอยู่เสมอนะคะก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเราก็มีทางเลือกหลายทางในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับด้วยความยินดีครับ
สวัสดีค่ะ